สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินกันนะคะ แสงสุดท้ายสวยงามมากเลยค่ะ ดูนกเต็มเลยนะคะ ทุ่งนาเขียวๆเลยจ้า นะคะ บรรยากาศพระอาทิตย์จะตกดินแล้วค่ะ ตรงนู้นนกเยอะแยะเลยค่ะ สวยไหมคะ พระอาทิตย์ตกดินค่ะ ทุ่งนาเขียวๆเลยนะ แสงสุดท้ายค่ะ